นครศรีธรรมราช เปิดให้จองวัคซีนซิโนฟาร์มผ่าน สอง ช่องทาง เลือกลงทะเบียนด้วยตนเอง หรือสแกน คิว อาร์ Code เริ่มวันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม หกสี่ ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามสิบ นาฬิกา สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านค่ะ วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานว่าในวันนี้เปิดเป็นวันแรกนะคะ ที่เทศบาลนครศรีธรรมราช จะเปิดให้ผู้ที่มีชื่ออยู่ในเทศบาลนครศรีธรรมราช ลงทะเบียนจองวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์ม ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ เงื่อนไขและคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม หนึ่ง อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช ก่อนวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ไม่เคยรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งนี้เทศบาลนครศรีธรรมราช จะจัดสรรตามลำดับความจำเป็นให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงสูงก่อนดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้พิการ สอง ผู้ป่วยติดเตียง สาม ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ สี่ พระผู้นำศาสนา นักบวช ห้า ผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หก ผู้มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค ซึ่งประกอบด้วย โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคมะเร็งทุกชนิด โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคอ้วน ทั้งนี้นะคะ สำหรับกลุ่ม เจ็ด โรคเรื้อรังดังกล่าว ให้นำยารักษาโรคประจำตัว หรือใบรับรองแพทย์มาแสดงณจุดรับลงทะเบียนด้วยนะคะ เจ็ด ประชาชนทั่วไปตามเกณฑ์อายุ โดยผู้มีอายุมากได้รับการจัดสรรก่อนค่ะ ช่องทางการลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนผ่านทางไลน์สแกน คิว อาร์ Code หรือ แอท นครซิตี้ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม หกสี่ ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามสิบ นาฬิกา จนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม หกสี่ เวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะคะ ลงทะเบียนด้วยตนเองหรือญาติ ณ จุดลงทะเบียนหอประชุมเมือง ทุ่งท่าลาด ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามสิบ ถึง สิบห้าจุดสามสิบ นาฬิกาค่ะ เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงทะเบียนนะคะ มีบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์เพื่อการติดต่อกลับ กรณีมีโรคประจำตัวให้นำยารักษาโรคประจำตัวมาแสดงด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะ เทศบาลนครศรีธรรมราช จะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับจัดสรรวัคซีนทางเว็บไซต์ เทศบาลนครศรีธรรมราช ดับเบิลยู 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 ดอท นครซิตี้ ดอท โอ อาร์ จี หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด สอง หก สอง ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด แปด สอง หก สอง ศูนย์ สาม แปด ทุกวันราชการเวลา แปดจุดสามสิบ นาฬิกาจนถึง สิบห้าจุดสามสิบ นาฬิกานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ